คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่12ธันวาคมพ.ศ. 2565นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในเดือนธันวาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่4นะครับแต่ว่าออก3ครั้งนะครับวันที่1นะครับวันหยุดนะครับวันชาตินะครับวันชาติแห่งวันลาวแห่งชาตินะครับหยุดวันที่1ก็เลยออกวันที่2 3แล้วก็4นะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวย ลาวพัฒนานะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่4นะครับก็คือวันศุกร์นะครับแนวทางข้อสอบอยู่ที่0 4 9นะครับ1 5 1นะครับบางที่ก็เอา04เป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา49บางที่ก็เอา91นะครับบางที่ก็เอา51นะครับสำหรับงวดนี้นะครับผม04นะครับสูตรของเรานะครับสูตรเจาะ2ตัวของเราเข้าฝั่งสปป.ลาว นะครับพี่น้องที่เอา04นี่ตัวเจาะตัวเน้นกันเลยทีเดียวนะครับทั้งเจาะทั้งเด่นนะครับสำหรับ9นะครับ เข้าแนวทางห้องกลุ่มของเรานะครับหรือว่าห้องไลน์ของเราเลขรับสายด่วนนะครับแม่นเช่นเคยนะครับส่งเลข9กับเลข2มาให้นะครับเกียบได้เฮนะครับทั้ง2คู่ก็ได้เฮเฉพาะ91นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจจะเข้าไลน์นะครับแอดคิมก็ได้เลขลับมาประมาณสักทุ่มนะครับทุ่มกว่าๆนะครับถ้าสนใจรับสายด่วนก็แอดไลน์เข้าไปนะครับทาง C ตัว R ตัว E ตัว M 888นะครับแอดไลน์เข้าไปเพื่อนๆเข้าไปนะครับทักกันเข้าไปถ้าอยากจะเข้าแนวทางฟรีนะครับ โอเคนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรของมังกรทองต่องวดนะครับแอดก็จะจัดไปตามสูตรเหมือนเดิมช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับเป็นสูตรมังกรทองนะครับเข้ามานี้นะครับเป็นเดือนที่ 9 แล้วนะครับใช้นี่9 เดือนแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับสูตรนี้นะครับใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับแอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่1นะครับเก็บแตก3ตัวนะครับเจาะได้05 705นะครับมันออก805เจาะได้509 55 905นะครับมันออก805ไปเข้าออมสินนะครับ905นะครับของรัฐบาลไทยงวดที่แล้วเข้า50นะครับเลขชุด วินของมังกรทองนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับวันศุกร์ของลาวพัฒนานะครับแอดคิมเจาะได้0นะครับ07นะครับผมก็เจาะ04ให้อยู่นะครับเม็ดเดียวให้อยู่ที่0ถ้าจับได้0กับ1นี่งามเลยนะครับสายรูดก็จะเข้า51หรือว่า91นะครับงวดที่แล้วนะครับมา91นะครับบางที่ก็เอา91เป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็เอา40นะครับก็ได้เฮเฉพาะ40นะครับสำหรับงวดนี้นะครับแอดก็จะคัดลงในตารางนะครับเลขชุดวินของเรา นะครับชุดตารางของเรานะครับจะคัดลง6ตัวนะครับโดยจะใช้สูตรนะครับจะใช้สูตรของมังกรทองนี้5ตัวนะครับสูตรจากทางช่อง1ตัวนะครับก็มีเลขเด่นๆอยู่ที่เลข0นะครับเลข2เลข4เลข9นะครับเลข5แล้วก็เลข1นะครับแอดจะคัดลงให้ตามนี้นะครับสำหรับ สูตรนะครับชุดวินนะครับจะใช้สูตรมังกรทอง5ตัว นะครับสำหรับสูตรจอ2ตัวก็ประกบคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับที่แอดคิมประกบคู่มานะครับเด่นๆนะครับ เน้นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สายรูดจะปลอดภัยนะครับงวดที่แล้วก็เจาะเข้า04นะครับเน้นรูด นะครับเน้นรูดอยู่ที่ นะครับอยู่ที่นะครับ2ตัวเนาะรูดอยู่ที่2แล้วก็4นะครับรูด2กับ4นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ2ก็จะมี02นะครับ เหยียบล่างนิดหนึ่งเนาะ เน้นรูดนะครับเดี๋ยวใกล้กันเดี๋ยวพี่น้อง สับสนนะครับก็จะมี02ไปกลับนะครับ21ไปกลับนะครับแล้วก็25นะครับสำหรับเด่น2นะครับก็จะเจาะอยู่ที่ประมาณ3คู่นะครับสำหรับ2นะครับสำหรับตัวที่2ก็คือ4นะครับประกบคู่ได้นะครับเจาะออกมาได้ทำสูตรออกมาได้อยู่ที่4004ไปกลับนะครับ ก็จะมี2442 ก็จะเป็น 4554 นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่น4นะครับก็เจาะให้2คู่นะครับสูตรเจาะ2ตัวก็คือ2แล้วก็4นะครับประกบคู่ได้นะครับตามนี้ นะครับสำหรับ2นะครับสำหรับคนงบน้อยก็ระวัง 0 2 2 0 2 1 1 2 2 5 รองนะครับสำหรับ4ก็ระวัง 0 4นะครับ2 4 4 5นะครับสำหรับเด่น4นะครับก็เจาะประมาณนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับ2กับ4นะครับแอดคิมจะรองให้นะครับอย่าลืมชุดรอง นะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับอันนี้คือรองรูดนะครับก็ประกบคู่ก็ระวัง01 41แล้วก็61นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นของเรานะครับก็ประกบคู่ได้ตามนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ ชื่นที่ไม่ชอบตัวที่แอดมินเจาะออกมาให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสามารถ จับคู่จับวินได้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมแนวทางนะครับชุด3ตัว4ตัวนะครับ4ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ นะครับ0 2นะครับ0 2 0 2 4 0นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจ3ตัว4ตัวก็ไปตัดเอาก็ได้นะครับก็จะมี 6,124 นะครับ หรือว่า6124นะครับก็จะเป็นอยู่ที่ 2,141 นะครับก็จะเจาะให้ประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับชุดเด่น3ตัว4ตัวนะครับก็ประกบคู่ได้ตามนี้นะครับหรือพี่น้องก็จะจับไป ได้ตามนี้นะครับสำหรับ3ตัวเด่นนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้นะครับก็ระวังเบิ้ลนะครับตามตัวอักษรนะครับสายเบิ้ลก็2 2 4 4 1 1นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่12นะครับ ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่12ธันวาคมพ.ศ. 2565นะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดคิมด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องนะครับอยากได้สูตรเม็ดเดียว นะครับหรือว่าเม็ดเดียววิ่งบนเม็ดเดียววิ่งล่างคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ